อ่านะครับ เดี๋ยวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่อยู่ในช่อง SCR Tonkla สอง สำหรับคลิปนี้นะครับ ไปต่อกันที่การสร้างรถไฟฟ้ายกระดับ อี พี สอง กันนะครับ แบบว่องไว เพราะว่าช่วงนี้สุ่มตารางแบบได้แต่อันนี้เยอะมาก ก่อนอื่นนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วย ในคลิปนี้จะเป็นการทำพื้น พื้น แล้วก็ผนัง แล้วก็หลังคา แค่นี้ ก่อนที่จะสร้างนะครับ วันนี้นะครับ จะเริ่มการโหวต โหวตเกม แมปใน Roblox ก่อนผู้ติดตาม หนึ่งร้อยห้าสิบ sub โดยจะต้องใส่พิมพ์อักษรมา ลง ลงในคอมเมนต์ของช็อต ช็อตคลิปที่จะโหวตอ่ะ โดยพิมพ์ A ถ้าจะเล่นอยากให้ผมเล่น map การโจมตีห้องน้ำ พิมพ์ B ถ้าให้ผมเล่น Metro Life City อาร์ ที พิมพ์ C ถ้าอยากให้ผมเล่น Pet Simulator เก้าสิบเก้า พิมพ์ D ถ้าอยากให้ผมเล่น Toilet Tower Defense พิมพ์ E ถ้าอยากให้ผมเล่นเทพไทคูน พิมพ์ F ถ้าอยากให้ผมเล่นการวิ่งในคุกของแบลลี่ พิมพ์ G ถ้าอยากให้ผมเล่นสนามรบที่แข็งแกร่งที่สุด และพิมพ์ H เพื่อถ้าอยากให้ผมเล่นสร้างเรือเพื่อสมบัติ ถ้าในคอมเมนต์ถ้าโหวตอันไหนเยอะที่สุดผมจะเล่นแบบนั้นก่อนเลย มา สอนสร้าง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ต้องทำพื้นเชื่อมแค่นี้ ไม่ต้องทำแบบนี้นะ เดี๋ยว แบบนี้นี่ไม่ใช่นะ อันนี้จะเป็นการใช้สำหรับการทำเพดาน ซึ่งจะทำใน อี พี สาม ทำ ทำเชื่อมตรงนั้นเลย นี่ สอน สอนสักแป๊บ บางคนลืม ช่องยาวก็เหมือนกันนะ นี่ มา เนี่ยแหละการทำพื้น นี่ครับทุกคน สร้างพื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ดูตรงใต้นะครับ จริงๆคิดว่ามันเหมือนกับสร้างรถไฟฟ้าที่ไทยไหม ถ้าเหมือนไปต่อ ถ้าเหมือนก็ไปต่อเลยครับ วิธีการสร้างตรงนี้ ตรงเนี้ยบางคนบอกสร้างยาก มา เหมือนเดิม ทำสักหนึ่งจุด ก็ทำเชื่อมไปเลย ตรงนี้ก็ต้องทำเชื่อมด้วยนะ แต่ไม่ต้องทำอันนี้ อันนี้ไม่ต้องทุบออก ไม่ต้อง อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย เผื่อบางคนทำไม่เป็นไง แต่ในขั้นตอนผมจะทำ ตรงโซนนี้จะเป็นรางให้รถวิ่ง นี่ทำไปเรื่อยๆ นี่ทุกคน เดี๋ยวเหมือนเดิม อันนี้คือชั้นตั๋วโดยสาร ส่วนอันนี้ชั้นชานชาลา ไปต่อขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการทำ ผนัง ไม่ยาก เคยทำแล้ว เอา นี่ทุกคน ต้องทำแบบนี้ครับ เดี๋ยวต้องกะระยะ อันนี้ห่างกันสามบล็อก ไม่ยาก นี่ต้องกะระยะให้พอดี กับการสร้างเนาะ อันนี้ก็ทุบเสาไป เออ ไม่ต้องทุบดิ เพราะผมจะทำอันนี้ ทำเป็นทางเข้าห้องน้ำ อันนี้ตรงริมนี้ไม่ต้องไม่ต้องทำนะ เพราะว่าตรงริมนี้ผมจะใช้สร้างหลังคา ใช้สร้างหลังคาเอง แล้วก็ต่อไปเลยให้มันสูงเป๊ะๆเลย นี่ต่อแบบนี้เลย นี่ ต่อให้มันพอดีพอดี เนี่ยแหละง่ายไหม อีกฝั่งนึงก็ทำเหมือนกัน ทำเหมือนกันก็คือขั้นตอนนี้ ต้องร่างแบบไว้ ทำเหมือนกันเลยนะครับ ไม่ไม่ต้องรออะไรก็ทำเหมือนกันเลย แล้วก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆครับ ทำให้มันสูงขึ้น มา วิธีการนะครับ นั่นไง ต้องทำบันไดก่อน วิธีการทำบันไดก็แบบนี้เลยครับ นี่ อันนี้ห่างกันสองแล้วก็เริ่มทำบันไดตรงนี้ ทำเหมือนผมเลยนะ ต้องร่างแบบให้ดีก่อน นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็ ปิดไว้ นั่นไง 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 ใช่ไหม อันนี้ต้องห่างกันเท่านี้ใช่ไหม เออ ให้ทำแบบนี้ก็ทำแบบนี้แหละ เดี๋ยวแก้ไขแบบก็ทำผิด <laughs> นี่ อันนี้ต้องเท่ากัน เจ็ด แล้วต่อไปก็ทำให้มันแคบลง นั่นไง อ๋อ ต้องทำตรงนี้ดิ ทางเข้าเจาะ และทำตรงนี้เลย แล้วก็วางเพดานเลย ถ้าไม่พอนี่แสดงว่าผมสร้างผิด นั่นเนี่ยถูกแล้ว ใครไปบุกห้องน้ำเนี่ย มา ไปต่ออีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกัน เออลืม ลืมอันนี้นี่ เหมือนเดิม อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกัน ลืมบอก นี่ทุกคน ต้องทำแบบนี้ นั่นไงเสร็จแล้ว เสร็จแล้วครบ ต้องต้องทุบอันนี้ออกต่อ เอาอันนี้ออกก่อน แล้วก็ค่อยทำอันนี้ เสร็จและหนึ่งฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ ครบและสองฝั่ง ต่อไปนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายของคลิปนี้ นี่ หลังคา หลังคาเราใช้สีแบบนี้แล้วกันนะ วิธีการ นี่ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ นี่ ทุกคน มันระยะห่างไม่เท่ากันก็ต้องนี่ ต้องเปิดทางเข้าด้วย นี่ สร้างเหมือนกันเลย แล้วก็ทำอันนี้เชื่อมด้วยนะ ต้องทำเชื่อม ได้แล้ว ต่อไปนะครับ เป็นการทำสูง ก็ต้องแบบนี้เลยครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง ขยายหนึ่ง สอง แล้วก็ทุบอันนี้ไป เหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ทุบออกไป หนึ่ง สอง สาม ตรงนั้นก็ใส่หมดเลย หนึ่ง สอง เออ อ๋อ ถูกแหละ แต่ต้อง อันนี้ต้องทำระบบราง นี่ เวลาทำรางเชื่อมกับอันนี้เลย เดี๋ยว อี พี สามจะจัดเต็มแล้วนะกับระบบราง ให้มันเชื่อมต่อกับอีกสถานีหนึ่ง นี่ได้แล้ว ต่อไป ทำเหมือนต้องปิดอันนี้ด้วยนะ ปิดตรงนี้ ปิดไปเรื่อยๆเลย แต่ในฐานะ ผมขอสอนแบบนี้ไปก่อน ส่วนชั้นชานชาลานี้ไม่ต้องปิดนะ นี่ เดี๋ยวให้ดูนะ ไล่ดูไป ไล่ทยอยดู ให้ดูนะว่าผมทำยังไง อี พี ที่สองกับ อี พี แรกมันแตกต่างกันยังไง อี พี สามนะครับ จะเป็นการเพดาน กระจก เพดานแล้วก็กระจก แล้วก็เริ่มตกแต่ง แค่นี้ ส่วน อี พี สี่ ก็จะเป็นกระเบื้อง แล้วก็ทาสี อี พี ห้า ก็จะเป็นเก็บงานสถาปัตยกรรม เนาะ เก็บงานไฟฟ้า แล้วก็งานติดตั้งนี้ งานก่อสร้าง ระเบียง ระเบียง แล้วก็อีกอันนึงก็คืออันนี้ครับ ระเบียงแล้วก็บันได เออ ในระหว่างนั้นดิ ระหว่างนั้นลืมบอกอะไร พอ อี พี สามก็จะเริ่มทำทางขึ้นแล้วนะ อี พี สามจะทำทางขึ้น ครึ่งทาง แล้ว อี พี สี่ก็จะเริ่มทำทางขึ้นหมดเลย นี่ ทำแบบนี้เลยครับ มา นี่ทุกคน ได้มาแบบนี้หรือเปล่า ดูนะครับ ภายใน ภายนอกดูดิ โห คลิปจบแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ดูทางใต้ดิครับ โห ล้วนๆแล้ว สมพวก monster เยอะมาก เพราะ monster มันจะชอบไปอยู่มืดไง ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่